สวัสดีครับ สวัสดีครับ กระผมนะครับ ศาสตราจารย์ ดร.โกวิทย์ พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทย วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 เมษายน และวันครอบครัวนะครับ วันที่ 14 เมษายน วันช่วงสงกรานต์วันที่ 13 14 15 16 เนี่ยที่ท่านทั้งหลายจะเดินทางไปในวันสงกรานต์นะครับ วันครอบครัวไปพบปะพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของท่านนะครับ ทั้งเดินทางไปกลับ ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ปลอดโรคโควิดนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเอง และขอให้รักษาไว้ซึ่งสถาบันครอบครัวอย่างมีความสุขในครอบครัว ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ